สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัว สิมาร้องเพลงให้ฟังครับ แก้เครียดครับที่ซับหายกันครับอย่าไปซีเรียสเลยครับกับซับครับ เฮามีหน้าที่เฮ็ด วิดีโอเฮ็ดคลิปออกไปครับเดี๋ยวจักมื้อก็มีคนเบิ่งของเฮาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิมา ร้องเพลงให้ฟังแก้เครียด เพื่อความบันเทิงเพื่อความสบายใจอย่าไปคิดอิหยังมากครับ อิหยังจะเกิดมันก็เกิดครับ เฮาเป็นเฮาก็เล่นตามกติกาครับเพิ่นเป็นผู้ตั้งกติกา เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปครับสร้างสรรค์คลิปที่มีประโยชน์เดี๋ยวกับ มีคนมาติดตามเฮาใหม่ล่ะครับ ล่ะครับมาฟังเพลงที่แต่งให้สำหรับเพื่อนหมู่ทุกคนที่ซับหายซับหายนำกันครับ เป็นกำลังใจให้กันกันครับเด้อ ก็ให้สู้ๆละ ต่อไปครับ สู่ในใต้กติกาที่เขากำหนดไว้ครับ ไม่มีใครมาคนขี้โกงครับ เฮาเดินสายขาวสายสะอาดครับ มาฟังกันครับ กี่ครั้งที่เกิดมา กี่ครั้งต้องเดินไป ตามทางที่เราตั้งใจ อะไรจะขวากน้ำ จะมาตามหลังคลาน เรา จะก้าวกันต่อไป ไม่มีอะไรมาขวางกัน ในใจเรา เรา จะทำด้วยความตั้งใจ อุปสรรคจะมากมายแต่กำลังใจเหลือล้น จากเพื่อน ที่เราเดินร่วมทาง จะสร้างฝัน ด้วยกันตลอดไป ไม่มีอะไร จะทำให้เราต้องหยุดกลางคัน สู้ไปด้วยกันสร้างสรรค์ให้กัน จับมือกัน ก้าวไปให้ถึงเส้นชัย สู้ต่อไป นะเพื่อนสู้ต่อไป อย่าทอดท้อใจ ให้เราเดินก้าวไป จับมือกันไว้ แล้วเราช่วยกัน จะฝ่าฟันอุปสรรคที่เข้ามา เล่นตามกติกาที่เขาตั้งไว้ แล้วพวกเรา จะได้สู้ไปด้วยกัน อุปสรรค เข้ามาไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นไร เพราะเขาเป็นคนตั้งกติกา สู้ด้วยกัน เดินไป ด้วยกันจับมือมัน กันไว้ตลอดไป พวกเรา จะทำตามกติกา สู้กันไป ด้วยใจ เข้มแข็ง เราจะไม่ยอมท้อ ให้พวกเราเดินต่อไป อุปสรรค แค่นี้ไม่มีปัญหา สู้กันต่อไป เราชาวยูทูบเบอร์ จากวันนั้น ถึงวันนี้ มันต้องมีสักวันที่ถึงเส้นชัย สู้ต่อไป สู้ไปด้วยใจแข็งแกร่ง นะพวกเรา ชาวยูทูบเบอร์ ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆครับ ทรัพย์หายก็หาใหม่ครับ ทำคลิปของเราให้ดีครับสร้างสรรค์สิ่งของเราสิ่งผลงานของเราให้ดี ครับ ทุกคน ล้วนมีจุดหมายอันเดียวกันครับเราจะไม่หมดกำลังใจไปเพราะสิ่งเหล่านี้ครับ เราจะเดินทางสายสะอาดครับขอบคุณครับ